ไต้หวันประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่ ยี่สิบ ราย อายุระหว่าง ห้าถึงหกสิบ ปี หนึ่งในนี้เป็นแรงงาน Indonesia นอกจากนั้นมีประวัติเดินทางไปอังกฤษ ไอร์แลนด์ อิตาลี ตุรกี Indonesia สเปน ฝรั่งเศส สหรัฐอเมริกา ไทย และเยอรมนี เคสส่วนมากถูกกักตัวที่สนามบินเพื่อเฝ้าดูอาการ เฉินซือจงเรียกร้องให้ผู้โดยสารขาเข้าที่มีไข้แล้วกินยาลดไข้ แต่แจ้งเจ้าหน้าที่จะไม่ถูกปรับโทษ หากปกปิดข้อมูลสุขภาพจะถูกลงโทษปรับ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งล้านเหรียญ เน้นย้ำว่าการปิดบังข้อมูลนั้นไม่มีประโยชน์
啊，就你可能吃了药，坐飞机回来进来，可能你的身体就看起来你的发烧也退了，那咳嗽也压抑住了，所以在机场可能会不会被查验到？可这对自己不是一件好事情。好多尽早有症状，那尽早的可以采检，那家人也比较安全。
นับตั้งแต่มีการปิดประเทศ มีนักเรียนที่ไปเรียนต่างประเทศทยอยเดินทางกลับไต้หวันมากกว่า แปดพัน คน เฉลี่ย สามพัน คนต่อวัน ศูนย์บัญชาการคาดว่าจำนวนจะลดลงและหมดภายใน สอง สัปดาห์ นายเฉินซือจงกล่าวว่าไม่กังวลกับจำนวนผู้โดยสารจากต่างประเทศ ตราบใดที่การควบคุมการกักตัวทั้งที่บ้านและสนามบินยังทำได้ดี ประกาศกระทรวงสาธารณสุขและสวัสดิการเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เปิดใช้แอปพลิเคชันเยียวยาโควิด สิบเก้า ผู้กักตัวเฝ้าระวังอาการที่บ้านรับเงินชดเชย หนึ่งพัน เหรียญไต้หวันต่อวัน อย่างไรก็ตามมีเงื่อนไขในการเยียวยา จะต้องไม่ละเมิดกฎที่เกี่ยวข้องกับการกักตัว จะต้องไม่ได้รับเงินเดือนและเงินอุดหนุนที่เกี่ยวข้องอื่นๆ สำหรับผู้ที่เดินทางไปประเทศที่มีการเตือนระดับ สาม โดยไม่จำเป็นจะไม่ได้รับเงินชดเชยกรุงไทเปกำหนดเยี่ยมผู้ป่วยในสถานพักฟื้นสัปดาห์ละครั้ง ใช้ระบบลงทะเบียนนัดหมายด้วยชื่อจริง เยี่ยมในพื้นที่กลางแจ้ง แนะให้ใช้วิธีการเยี่ยมผ่านวิดีโอคอล นครนิวไทเปปรับชายไต้หวัน หนึ่งล้านเหรียญ หลังกักตัวไม่ยอมอยู่บ้าน แอบไปเที่ยวผับ นายโหโหยวอี ผู้ว่าการนครนิวไทเปกล่าวว่า ปัจจุบันจำนวนผู้กักตัวเฝ้าระวังอาการที่บ้านในนิวไทเปมี หนึ่งหมื่นห้าร้อยสี่สิบหก คน เป็นหนึ่งในสามของผู้กักตัวทั้งหมดผู้กักตัวที่บ้านห้ามออกไปข้างนอกโดยพลการ ทางการพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดในชุมชน ค่ำวันที่ ยี่สิบสาม นายกรัฐมนตรีอังกฤษประกาศห้ามประชาชนออกนอกบ้านเป็นเวลา สาม สัปดาห์ ยกเว้นออกไปทำงาน ออกกำลังกาย และไปหาหมอ หากฝ่าฝืนจะถูกลงโทษ ห้ามมิให้มีการรวมตัวกันในที่สาธารณะมากกว่า สอง คน งดพิธีกรรมทุกชนิด ยกเว้นงานศพรัฐบาลยังขอให้ประชาชนที่เดินทางไปต่างประเทศกลับบ้านเร็วที่สุด หวังคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า นอกจากนี้สาธารณรัฐเช็กประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ว่าจะปิดเมืองถึงวันที่ หนึ่ง เมษายน ห้ามออกจากบ้านยกเว้นไปซื้ออาหารและหาหมอ ในวันเดียวกันเนเธอร์แลนด์ก็สั่งห้ามการรวมตัวกันในที่สาธารณะจนถึงวันที่ หนึ่ง มิถุนายน เยอรมนียังประกาศห้ามรวมตัวกันมากกว่า สอง คนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ในสหรัฐยังคงแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง แปด รัฐได้ออกคำสั่งห้ามออกจากบ้านถ้าไม่จำเป็น ยอดผู้ติดเชื้อพุ่ง สี่หมื่นสองพัน ราย นิวยอร์กทะลุ สองหมื่น ราย โครงเหล็กชั้นสองในอาคารถูกเพลิงเผาไหม้เป็นตอตะโก เป็นหอพักของแรงงานเวียดนามที่เสียชีวิต สาม คน เจ้าหน้าที่กรมแรงงานเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ ชี้ว่าเป็นความรับผิดชอบของนายจ้าง และจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
它应该就是一般我们俗称的厂住合一啦。在法规里面并没有限定这样是不合法或不行的。可是这问题会牵涉到它到底这一栋是不是合法的建筑物，还是是违建。
เกิดเหตุเพลิงไหม้เมื่อเย็นวันที่ ยี่สิบสอง ที่โรงถลุงโลหะเมืองไถจง ทำให้แรงงานต่างด้าวเสียชีวิต ชั้นหนึ่งของอาคารเป็นโรงงานและที่พักของเจ้าของ ชั้นสองเป็นหอพักแรงงาน ในขณะเพลิงไหม้เนื่องจากหน้าต่างชั้นสองเป็นเหล็กดัดกันขโมย ทำให้เจ้าหน้าที่หน่วยดับเพลิงยากที่จะบุกเข้าไปช่วยชีวิตผู้เคราะห์ร้าย เหตุการณ์คล้ายกันนี้เคยเกิดขึ้นที่เทาหยวนมาก่อน ถึงแม้จะมีการเรียกร้องให้ผู้ประกอบการแยกส่วนโรงงานกับที่อยู่อาศัยออกจากกัน แต่กระทรวงแรงงานยังวางเฉย
他本来是要去查查项目，现在变有报备就可以了啊。我觉得这个是非常糟糕的推卸责任。
กลุ่มแรงงานระบุว่ากระทรวงแรงงานได้ประกาศร่างแก้ไขก่อนหน้านี้ว่าให้นายจ้างรายงานการปรับปรุงข้อปฏิบัติตามกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องโดยไม่มีการบังคับ แรงงานเวียดนามสามคนที่เสียชีวิตเดินทางเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย มาไต้หวันประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีแล้ว กองแรงงานจะประสานงานกับนายจ้างเพื่อช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตต่อไป